สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมนะคะ วันนี้เราก็ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องการเขียนบันทึกประจำวันนะคะเราก็ไปดูกันเลยนะคะ การเขียนบันทึกประจำวันก็จะหมายถึงการเขียนเรื่องราวจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันนะคะ มีลักษณะเป็นบันทึกขนาดสั้นๆ ไม่เป็นทางการ ส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนบันทึกจากประสบการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ปกติ เหตุการณ์ที่ประทับใจ บันทึกไว้เพื่อเป็นที่ระลึกหรือเป็นเครื่องเตือนใจนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็ออนไลน์ก็เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหลักการค่ะ หลักการเขียนบันทึกประจำวันก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนต้องเขียนวัน เดือน ปีที่บันทึกให้ครบถ้วนนะคะ 2 นะคะ ผู้เขียนจะต้องเขียนบันทึกในรูปแบบใด หรือขึ้นต้นบันทึกอย่างไรก็ได้ค่ะ ไม่มีการบังคับนะคะ 3 ถ้อยคำที่ใช้จะเป็นภาษาพูดง่ายๆ หรือไพเราะเพียงใดขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เขียนค่ะ ข้อที่ 4 ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่ถูกกล่าวถึง อย่างเช่นนะคะ นักเรียนจะเขียนถึงเพื่อนเนี่ยต้องเขียนในแง่บวกนะคะ ไม่ให้เขียนในถึงเพื่อนในแง่ลบนะคะ ผู้ที่เรากล่าวถึงจะได้ไม่ต้องเสียหายนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ การเขียนต้องได้ใจความสำคัญแสดงความคิดความรู้สึกและข้อเสนอแนะต่างๆค่ะ ตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันเห็นไหมคะ มีวันที่ก็คือวันที่ 2 มีนาคม 2555 อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ครูเอ็มยกตัวอย่างมาให้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในชั้นป.3 พี่ใหญ่ของชั้นประถมต้น ประถมต้นก็มีป.1 ป.2 ป.3 นั่นเอง พี่ใหญ่ก็จะเป็นป.3 นะคะ ปีหน้าเราก็จะเป็นน้องเล็กของชั้นประถมปลาย ประถมปลายในที่นี้ก็คือป.4 ป.5 ป.6 นั่นเองค่ะ เพื่อนหลายคนเล่าว่าพวกเขาจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันตอนปิดเทอม ทำให้เรานึกถึงคำขวัญที่ว่าเที่ยวไทยคลึกครื้น เศรษฐกิจไทยคึกคัก และเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ สำหรับเราแล้วไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือ ไปเที่ยวไหน ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆก็แสนสุขใจแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียน บันทึกประจำวันนะคะเด็กๆเราไปดูต่อค่ะนี่ครูแอมก็จะสรุปให้น้องแล้วนะคะ การเขียนบันทึกประจำวันเป็นการเขียนเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองในแต่ละวันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ประทับใจเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำมีการระบุวันเดือนปี ที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูเอ็มก็มีภาระงานให้น้องไปทำในแบบฝึกหัดเล่มสีน้ำตาลของเรานะคะ หน้า 157 นะคะ เป็นบันทึกประจำวันของคนเก่งครูเอ็มจะให้น้องลงวันที่ก็คือวันที่ 29 ธันวาคม พศ 64ให้น้องเขียนเวลานี่ชิดเส้นเลยแล้วก็เริ่มครูเอมให้เหมือนกันก็คือเริ่มตอน6 โมงเช้านั่นก็คือให้ตื่นนอนและเก็บที่นอนแล้วจะให้ไปจบที่2 ทุ่มก็คือ 20:00 น. ให้น้องเข้านอน น้องก็กะปริมาณบรรทัดเอานะคะว่าเรามีกิจกรรมใดบ้างตั้งแต่ตื่นนอน อาบน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะน้องบันทึกมาหมดเลยเน้นนะคะไม่ต้องยาวเกินเอาเป็นข้อความสั้นๆที่เข้าใจง่าย นะคะอันนี้ก็จะเป็นบันทึกประจำวันของคนเก่งของน้องนั่นเอง เด็กๆคะสำหรับคลิปนี้ครูเอ็มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ